ขอนแก่นจัดเต็ม พาเพื่อนๆมาพบกับร้านของหวานร้านเด็ด <sighs> ร้อนไม่ไหวเลยอากาศเนี่ย ร้อนมากๆ อุ๊ย นั่นร้านของหวานนี่นา อู้พุ่งไปให้ไวเลยค่ะ พี่คะ เอาอันนี้ เอาอันนี้ เอาอันนี้ค่ะ น่ากินทุกเมนูเลยจ้า ของหวานร้านเขาสวยงามดูดีหน้าตาน่ากินมากเลยทุกคน อากาศร้อนๆแบบนี้เห็นแล้วอดใจไม่ไหวน้ำลายไหลเลยอะพี่เขาคือตักให้เราแบบจุกๆ เยอะมาก เครื่องแน่นสุดๆ แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมเล็กน้อย ตามด้วยราดกะทิ ตบด้วยน้ำแข็งเพิ่มความเย็นจ้า เย้ เสร็จแล้ว เรามาลองกินกันเลยว่าจะอร่อยขนาดไหน อร่อยมาก หอมหวานมัน ครบเครื่องสุดๆ ต่อมาตามด้วยเมนูนี้เลย ของโปรดสุดๆ พี่เขาใส่แตงไทยให้เยอะมาก เน้นๆเลย ใส่น้ำเชื่อมกะทิ น้ำแข็งเพื่อเพิ่มความอร่อยให้ของหวาน เรามาลองกินลอดช่องสิงคโปร์ตัวนี้เลย หู น่ากินมาก เครื่องแน่นแบบจุกๆ พี่เขาคือให้เครื่องแน่นเหมือนเดิมเลย กินเข้าไปคำแรกคือแบบหอมมันหวาน เส้นลอดช่องคือเหนียวนุ่มมากเลยทุกคน อร่อยขนาดนี้ต้องซ้ำคำที่สองแบบเต็มปากเต็มคำเลย และเมนูที่ร้านก็มีให้เลือกอีกเยอะแยะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบัวลอย เต้าส่วน ลอดช่อง บวดฟักทอง ทับทิม มันเชื่อม และถั่วดำ เยอะมาก ซื้อกลับไปกินที่บ้านด้วยดีกว่า โดยร้านเขาตั้งอยู่ที่ตลาดบึงแก่นนคร เดินมานิดเดียวก็เจอร้านแล้วจ้า ฝากด้วยนะคะ กับร้านหวานๆ ใครที่อยู่ขอนแก่นห้ามพลาดเลย ฝากเพื่อนๆกดติดตามให้พวกเราด้วยนะ บ๊ายบาย